ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ภาพที่หลายคนยังไม่เห็น วินาทีลุงแมวคุกเข่าสู่ขอพี่ยุกับแม่ ภาพที่หลายคนยังไม่เห็น วินาทีลุงแมวคุกเข่าสู่ขอพี่ยุกับแม่ เรียกได้ว่าเสร็จสิ้นภารกิจการเดินเท้าพิสูจน์รักแท้ หลังจากนายสุเทพพร้อมจิต อายุ 52 ปี เดินเท้ามาสู่ขอนางสาว ธนาภาเขียวอ่อน อายุ 56 ปี สาวอำเภอทุ่งว้าจังหวัดสตูล และทั้งคู่หลังจากได้พบหน้ากัน ก็จดทะเบียนสมรสกันไปเป็นที่เรียบร้อย เริ่มต้นชีวิตการเป็นสามีภรรยา ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ ท่ามกลางสักขีพยานจำนวนมากที่มาต้อนรับและมาแสดงความยินดีกับทั้งคู่ และเมื่อถูกถามว่าการเจอความรักทางออนไลน์ พี่แมวมองว่ายังไงบ้าง ในครั้งนี้ประสบความสำเร็จไหม ถือว่าเกินความคาดหมาย ไม่คิดว่าในโลกออนไลน์จะมีความรักจริง และเมื่อถูกถามอีกว่าในวันนี้เจอตัวจริงพี่ยุสวยอย่างในรูป TikTok ไหม พี่แมวรีบตอบทันทีว่าตัวจริงสวยและตรงปกครับ และโมเมนต์ที่หลายคนอาจจะยังไม่ได้เห็น คือวินาทีที่พี่แมวคุกเข่าสู่ขอพี่ยุ โดยในคลิปดังกล่าว ผู้ใช้ TikTok ชื่อว่า ซีสถาพรได้เผยคลิประบุว่า ลุงแมวมาขอป้ายุแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ